สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนครับ วันนี้ปู่โรจน์กินแซ่บก็ได้มาเจอกันอีกแล้วครับผม มีของเป็นเส้นๆนี่แหละครับ มาเจอกัน วันนี้มากินให้ดูเด้อครับ นี่ครับผม วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เนื้อไก่ตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่ตุ๋นเด้อครับ ไก่ตุ๋นสองน่องใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โห น่องบะหึมาเลย มาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม มากินพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวชิมก่อนครับ ชิมน้ำก่อนเนาะ รสชาติกลมกล่อมครับผม ออกเผ็ดๆครับ วันนี้เน้นพริก ส้มๆเผ็ดๆ หวานนิดๆครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มากินพร้อมกันเลย ก๋วยเตี๋ยวเนาะครับเนาะ วันนี้เปลี่ยนแนวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้โห ดู เส้นยาวๆเลยครับ เส้นเหนียวนุ่มครับ น้ำแห้งหมดแล้ว น้ำใส่หน่อย โอ้ ดูครับดู โอ้ย เส้นใหญ่ๆเนาะ ใส่ถั่วงอกหน่อย ถั่วงอกสด แล้วก็ใบโหระพาครับผม กินบ่ถนัดเด้อครับ ขอโทษครับผม เอาผักไปไว้ข้างหน้า นี่ครับ แล้วก็ถ้วยมาไว้ใกล้ๆ นี่ มาต้องอี ลำ ลำขนาดครับผม กินกับมะระครับ เปื่อยยุ่ยเลยครับ ดูไก่ครับผม ไก่เนื้อนุ่มๆเลยครับ โอ้โหลำครับ รสชาติเข้มข้นมากๆ อร่อยครับผม อร่อยแบบเข้มข้นครับ หอมหอม หอม นี่ครับดูไก่ ชิ้นเบิ่มเลย เส้นมันเป็นแบบเหนียวนุ่มครับ อร่อย อร่อย อร่อยแซ่บ เว้ย กินก๋วยเตี๋ยวหมดก็กินผักทีหลังครับผม อร่อยมาก โอ้ <coughs> อิ่มพอดีแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับ ที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บนะครับเด้อ ขอฝากช่องปู่โรจน์กินแซ่บไว้สักช่องเลยครับเด้อ ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข มีความรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาเด้อครับเด้อ ปู่โรจน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ วันนี้ก็ขอตัวสวัสดีครับผม